ข่าวเด่นโรงพยาบาลพนมไพรประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สาม มิถุนายน บุคลากรโรงพยาบาลพนมไพร นำโดยนายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร ร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา เจ็ดนาฬิการ่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สี่สิบเจ็ด รูป และในเวลา แปดนาฬิกาได้ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชการะหน้าพระฉายาลักษณ์ มีนายสุเทพพิมพิรัตน์นายอำเภอพนมไพรเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชนจำนวน สามสิบ หน่วยงาน และพสกนิกรชาวอำเภอพนมไพรร่วมพิธี ณ บริเวณหอประชุมอำเภอพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ เจ็ด มิถุนายน เวลา สิบ นาฬิกา คณะอนุกรรมการสรรหาแพทย์ดีเด่นของแพทยสภา นำโดยพลอากาศโทนายแพทย์การุณเก่งสกุลประธานกรรมการ พร้อมคณะลงพื้นที่โรงพยาบาลพนมไพรเพื่อประเมินแพทย์ดีเด่นที่ได้รับการคัดเลือกในรอบที่สาม คือนายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร โดยในการประเมินในครั้งนี้มีนายสุเทพพิมพิรัตน์นายอำเภอพนมไพรเป็นประธานต้อนรับพร้อมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องคณะกรรมการบริหารตัวแทนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพนมไพรและตัวแทนผู้รับบริการร่วมต้อนรับและให้ข้อมูลณห้องประชุมจรัสสุวรรณเวลาและห้องประชุมรุจิราสุริยวนากุลชั้นสี่อาคารหกสิบปีจุฬาภรณ์โรงพยาบาลพนมไพรวันที่ สิบ มิถุนายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพรมอบหมายให้ทันตแพทย์ถนอมสินปัตลาผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการบริการและกิจการพิเศษโรงพยาบาลพนมไพรร่วมพิธีเปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และโครงการยุทธการไล่ล่านักค้าอีสานเหนือ No Place for Drew โดยมีนายสุเทพพิมพิรัตน์ในอำเภอพนมไพรเป็นประธานในพิธีร่วมกับคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการคณะกรรมการชุมชนหมู่บ้านเครือข่ายประชาชนและแขกผู้มีเกียรติณวัดชโดบ้านชโดหมู่สิบเอ็ดตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ สิบสอง มิถุนายนเวลา เก้านาฬิกาโรงพยาบาลพนมไพรจัดอบรมผู้ป่วย Reverse ซี เค ดี รุ่นที่สามในโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยโรคไตเพื่อชะลอภาวะไตเสื่อมโดยนายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพรมอบหมายให้ทันตแพทย์หญิงนฤพรชูเสนทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษเป็นประธานเปิดการอบรมมีนางสาวนุชลินนินดำพยาบาลวิชาชีพชำนาญการและทีมสหวิชาชีพโรงพยาบาลพนมไพรเป็นวิทยากรการอบรมณห้องประชุมจรัสสุวรรณเวลาชั้นสี่อาคารหกสิบปีจุฬาภรณ์โรงพยาบาลพนมไพรในวันเดียวกันเวลา แปดนาฬิกานายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร มอบหมายให้นางลลิตาบุญทันหัวหน้ากลุ่มงานแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกและคณะเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพร้อมกับตัวแทนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพนมไพรและเกษตรอำเภอพนมไพรจัดอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับเกษตรกรรายใหม่เพื่อรองรับการสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนในโครงการส่งเสริมปรับโครงสร้างการผลิตการให้มูลค่าสูงยกระดับผลิตภาพการผลิตสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตรโดยภูมิปัญญาเทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่เกษตรกรรายใหม่เพื่อรองรับการสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนการส่งเสริมการผลิตพืชสมุนไพรเศรษฐกิจขมิ้นชันฟ้าทะลายโจรไพลกัญชาและกัญชงในห้องประชุมเกษตรอำเภอพนมไพรในวันที่ ห้า วันที่ สิบสอง วันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา แปดนาฬิกานายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพรสนับสนุนให้บุคลากรโรงพยาบาลพนมไพรออกให้บริการตรวจคัดกรองในโครงการสร้างความรอบรู้และการเข้าถึงการคัดกรองมะเร็งเสริมสร้างความเข้มแข็งและขยายนวัตกรรมบริการอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังให้บริการตรวจคัดกรองห้ามะเร็งห้ากิจกรรมในรอบเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนสี่แห่งดังนี้วันที่ ห้า มิถุนายนให้บริการณรพสตบ้านคำแดงวันที่ สิบสอง มิถุนายนให้บริการณรพสตบ้านนานวลวันที่ สิบเก้า มิถุนายนให้บริการณรพสตบ้านโพชัยและวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนให้บริการณรพสตบ้านค้อใหญ่ซึ่งในการให้บริการหน่วยให้บริการคัดกรองให้การตรวจคัดกรองณจุดบริการตำบลนั้นๆและผู้ที่อยู่ในเกณฑ์การคัดกรองมะเร็งตับและท่อน้ำดีจะได้รับใบนัดการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องในวันถัดไปที่โรงพยาบาลพนมไพรวันที่ สิบสาม มิถุนายนเวลา เก้านาฬิกานายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพรเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการโรงเรียนเบาหวานรายใหม่สู่เป้าหมายเบาหวานระยะสงบนำโดยนางจรูญลักษณ์ถวิลภัยพยาบาลวิชาชีพชำนาญการและทีมสหวิชาชีพโรงพยาบาลพนมไพรร่วมให้ความรู้แก่ผู้เข้าอบรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดูแลตนเองของผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่สามารถดูแลควบคุมตนเองและลดภาวะแทรกซ้อนในระยะยาวณห้องประชุมจรัสสุวรรณเวลาชั้นสี่อาคารหกสิบปีจุฬาภรณ์โรงพยาบาลพนมไพรเวลา สิบสามนาฬิกานายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพรมอบหมายให้นายสังเวียนอ้วนกัญญาเจ้าพนักงานเวชสถิติชำนาญงานพร้อมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้อนรับคณะศึกษาดูงานพร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบันทึกข้อมูลบริการผู้ป่วยใน ไอ พี ดี Paperless จากโรงพยาบาลอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งสนับสนุนการศึกษาดูงานโดยทันตแพทย์สันติภาพมีสวัสดิ์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลอาจสามารถณแผนกต่างๆภายในโรงพยาบาลพนมไพรวันที่ สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโรงพยาบาลพนมไพรร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสอจอสพระราชทานจังหวัดร้อยเอ็ดแจ้งให้สอจอสพระราชทานทุกอำเภอดำเนินกิจกรรมจิตอาสาในวันสำคัญของชาติไทยในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในแผนงานเดือนมิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดกิจกรรม สอง กิจกรรมได้แก่ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน กิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ วัดหนองเรือ หมู่ สาม บ้านหนองเรือ ตำบลชานุวัน อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด และวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน กิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันอานันทมหิดล ณ บริเวณโรงพยาบาลพนมไพร จัดกิจกรรมได้แก่ กิจกรรมมอบถุงยางชีพให้แก่ผู้ป่วยหรือผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จำนวน สอง ราย มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่จำนวน สาม ราย กิจกรรมปลูกผักสวนครัว และกิจกรรมทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา นายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร มอบหมายให้ทันตแพทย์ถนอมสินปัตตลา ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการบริการและกิจการพิเศษโรงพยาบาลพนมไพร พร้อมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพนมไพร ร่วมกิจกรรมแถลงข่าว การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการแถลงข่าว พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และผู้มีเกียรติ ได้แก่ นายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นายเสกสรรศรีไพรวัน ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานขอนแก่น และนายธินกรพันธโคตร นายกเทศมนตรีตำบลพนมไพร เป็นผู้ร่วมแถลงข่าว ณ บริเวณลานหน้าองค์พระมหาธาตุ วัดกลางอุดมเวท อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบห้า มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกา โรงพยาบาลพนมไพร ต้อนรับและจัดกิจกรรมให้ความรู้นักเรียนระดับประถมศึกษา จากศูนย์ Learning e l e t l y โดยมีนายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร กล่าวต้อนรับและให้ความรู้ภาพรวมในการให้บริการโรงพยาบาลพนมไพร และการสาธารณสุข มีการแนะนำให้ความรู้ทางสาธารณสุขและแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพด้านสาธารณสุข โดยทีมสหวิชาชีพโรงพยาบาลพนมไพร และในช่วงท้ายได้มีการลงเยี่ยมชมการให้บริการณแผนกต่างๆในโรงพยาบาลพนมไพร วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร นำเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพนมไพร ทำกิจกรรม Big Cleaning Day ตามนโยบายร้อยเอ็ดถนนสะอาดปราศจากขยะ ณ บริเวณคลังพัสดุบริเวณอาคารด้านหลังโรงไฟฟ้าโรงพยาบาลพนมไพร ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพนมไพรทำกิจกรรมเป็นอย่างดี วันที่ สิบแปด มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกา นายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร เป็นประธานเปิดการอบรมอาสาสมัครประจำหมู่บ้านเพื่อเตรียมความพร้อมในการให้บริการตามโครงการค้นหาคัดกรองและผ่าตัดต้อกระจกอำเภอพนมไพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนางสาวสุภัสราพรแสงกล้า พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผู้รับผิดชอบโครงการเป็นวิทยากร ชี้แจงพร้อมให้ความรู้ตามประเด็นที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมจรัสสุวรรณเวลาชั้น สี่ อาคาร หกสิบ ปีจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลพนมไพร กิจกรรมดังกล่าวมีการจัดขึ้นจำนวน สอง รุ่น โดยรุ่นที่ สอง จัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพรมอบหมายให้นางสวรรค์รุจิชยากูลพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลเป็นประธานเปิดการอบรมวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพรสนับสนุนให้บุคลากรโรงพยาบาลพนมไพรนำโดยนายสำริดแดงวิบูลย์หัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ตัวแทนคณะกรรมการบริหารนำทีมคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพนมไพรจัดกิจกรรมเซิ้งบั้งไฟในประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อำเภอพนมไพรซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องทุกปีโดยความร่วมมือของบุคลากรและได้รับการสนับสนุนจากห้างร้านต่างๆและพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเวลา เก้านาฬิกานายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพรร่วมพิธีเปิดงานพร้อมสนับสนุนให้บุคลากรโรงพยาบาลพนมไพรซักซ้อมและร่วมประกวดขบวนบั้งไฟโบราณในงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีตัวแทนคณะกรรมการบริหารและตัวแทนเจ้าหน้าที่ร่วมขบวนแห่ภายในขบวนมีการฟ้อนรำนำโดยนางสวรรค์รุจิชยางกูลพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลและเจ้าหน้าที่รวมจำนวน ยี่สิบหก คนและมีขบวนรณรงค์สุขภาพประชาสัมพันธ์ข้อมูลสุขภาพพร้อมทั้งสนับสนุนการออกหน่วยปฐมพยาบาลบริการแก่ผู้ร่วมงานณอำเภอพนมไพรเวลา สิบสามนาฬิกานายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลพนมไพรโดยมีนายสุเทพพิมพรัตน์นายอำเภอพนมไพรกล่าวต้อนรับและนายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพรเป็นผู้กล่าวรายงานในการจัดตั้งมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลพนมไพรซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยและผู้เสพยาเสพติดระยะกลางภายใต้การดูแลของกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลพนมไพรณอาคารมินิธัญญารักษ์โรงพยาบาลพนมไพรวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเวลา หกนาฬิกานายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพรสนับสนุนให้บุคลากรโรงพยาบาลพนมไพรออกให้บริการหน่วยปฐมพยาบาลวันจุดบั้งไฟในงานบุญบั้งไฟพนมไพรประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ บริเวณฐานจุดบั้งไฟหมู่ที่ สิบสี่ บ้านดอนพระจันทร์ ตำบลพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา สิบนาฬิกานายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพรร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือสถาบันสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามโครงการสถาบันสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขร่วมกับอำเภอพนมไพรโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารองค์การบริหารส่วนตำบลพนมไพรสถานีตำรวจภูธรพนมไพรและสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารโดยมีนายสุเทพพิมพิรัตน์นายอำเภอพนมไพรเป็นประธานซึ่งข้อตกลงดังกล่าวเป็นกลยุทธ์สำคัญตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่กำหนดให้สถานศึกษาทุกแห่งดำเนินงานเพื่อพัฒนาเยาวชนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สืบสานความเป็นไทยห่างไกลยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการทะเลาะวิวาท เวลา สิบสาม นาฬิกา นายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร เข้ารับเกียรติบัตรประกาศยกย่ององค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับคุณธรรมต้นแบบ จากนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด